GTA Morgan City อัปเดตระบบใหม่เล็กๆน้อยๆ Setting ตั้งค่าทั่วไป จะมีการเปิดปิด ศักยภาพอาวุธ และการแสดงผลของแฟชั่นของตัวเองนะครับ ปิดการแสดงผลแฟชั่นอาวุธของฉันเป็นแบบนี้ สามารถปิดเอฟเฟกต์อาวุธของเราที่เราใส่อยู่ได้นะครับ อาจจะช่วยลดอาการกระตุกด้วยนะสำหรับ PC หรือ APK ที่มีอาการกระตุกจากเอฟเฟกต์อาวุธ หรือของแต่งตัวก็สามารถปิดได้นะของตัวเอง ปิดการแสดงผลแฟชั่นของตัวเอง มันจะเป็นแบบนี้ แฟชั่นที่เราใส่อยู่ การแสดงผลมันจะหายไปแต่เอฟเฟกต์ยังคงอยู่นะครับ ไปดูอีกมุมมองหนึ่งจากผู้เล่นอีกคนนะ มุมมองเล่นคนอื่นจะเห็นเราใส่แฟชั่นแบบปกติเลยนะครับ แฟชั่นปิดแล้วจะ ไม่แสดงผลแค่เราเท่านั้นนะ แต่คนอื่นเห็นปกติเลย เป็นระบบที่ ผู้เล่นทุกคนที่อยากปิดแฟชั่นของตัวเอง มันแบบดูรกตาอะไรอย่างเงี้ย แต่อยากได้เอฟเฟกต์มากกว่านะ GTA Morgan City เข้ามาเล่นกันเยอะๆนะครับ